มึง สั่งภาพ
สวัสดีพี่น้อง พี่น้อง
สบายดีไหมเนาะ
สิมาเกี่ยวข้าวซอยเจ๊สายแดกสิบนาทีพี่น้องเอ้ย
มันสิสั่งภาพอะไร
บ่ไผสิเฮ็ดกินน่ะ
มาหาว่าเธอ
เฮ้ยสิไปเกี่ยวข้าวอยู่ บุกนาเจ๊สายแดกมื้อนี่อันนี้ค้างในซุ่มนี่ บ่พี่ไอ้ ค้างในซุ่มนี่บ่ สองซุ่มหมู่พี่น้อง
มันมีน้ำอยู่บ่ในห้องน้ำนะ
อือหือ คนเต็มอัญญะเลย
ใส่จ่อยนะ บ่
คุณ
คน
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด
ตากลัวแล้วตากลัว
ป้าสะหกเลยทั้งผู้เจ้า
ไว้ได้ไว้ได้เช้าคนพี่น้อง เอสมี
<laughs> ว่าอยากได้เศร้าคนมันจะมากเกินเศร้ายังสีมาอีกอยู่ได้พี่ให้ทั้งหลัง
เฮ้ยให้เอ็งยืมตัวนี้เด้อบ่มี
โอ้ยได้ได้จะไปขายข่าวก่อน ยังสีมาอีกอยู่ไหน บริบทเท่านี้ได้ ฮาน่ะสิมาเป็นแม่ครัวมื้อนี่นะ
ใกล้ใกล้จอยเด้อ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เจะคลองหน้านี่
ใช่ ใช่เจ้าของนา
เจ้า
แม่นบ่ คอยก็มารับจ้างคือกันเด้อ
น้องอ้ายนะมาสู่น้องมิ้นน้องมิ้นผมว่าท่านกินข้าว
เนาะ อาจารย์โลกยังญาติเพิ่นบ่ฮอดยังญาติเพิ่นก็เพิ่นโลกเขาว่ามึงไปถือทางเด้อ
อ่า
เออเออเพิ่นว่าเฮาจักอยู่ดอกเพิ่นว่า
น้องมิ้นว่าฉันแต่งโตแล้วแล้วบ่
เพิ่นมาแล้วเย็น
มาแล้วเพิ่นเพิ่นมาในเฮือนนะ จักสิมีเมนูหยังพี่น้องเอ้ย ยังบ่ฮู้คือกัน
มาเป็นทีมมือบ่
แม่นมันเป็นขี้มือเป็นเซฟ
เซฟเค็ม
เซฟเค็มไม่ใช่นะไอ้ไอ้งัว
ปืนเอาหยา
โอ้ยเกี่ยวขาสู่ลมมาตั้ง ทราบกว่าคนเลยพี่น้องโพดโพหมกโมหมกแตง เฮ้ยสร้างว่าน่ะนะ
แม่นสบายดีพี่น้อง
สร้างน้อยพี่น้องเอ้ย
สร้างน้อยมาเกี่ยวข้าวมื้อนี้พี่น้อง
น้องมวยคือบ่มาเกี่ยวข้าวประจ้างวะ
น้องมวยบ่ มาคือกัน มาคือกันแต่ว่า
เธอสิมาซอย
เพิ่นยังแต่งโต
โอ้
เว้ย
ได้สามให้เลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย ลุง มาจับกล้องให้ยาพี่ ลูกไฟเจดำ
เจ้าสิลงเกี่ยวบ่ มันน่ะ
ของฉันก็มีค่ะ
เพิ่ง
ยี่ห้อบอดี้บ่
เกี่ยวลุงคือบอกอยากขาวแท้สู
จักบ่ฮู้น้ำยา
เป็นตุดตุดๆเนาะ
เกี่ยวบ่เป็น
ยังสีมีมาอีกได้พี่น้องบริเบิดเท่านี้ได้ อืม เที่ยงเจ้าน่ะคำดีๆเด้อพี่ไอ้ แม่น้องอ้ายตาเฒ่าก็มาบ่
ฮะ แล้วถามว่า
โดย
ขนาด
อืม <laughs> ก็ได้ว่าคนบ่ได้มา ยายก็มาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องขนาดมาเกี่ยวข่าวของเจซาแดกเลย
เจ๊ใส่เด็ก
ผมอาจจะ
อืมบ้านน้อยก็มี ป้าโตยันเบิดอยู่ข้าวซุกมื้อนี้นะ ฮะ ครับพี่น้องกินข้าวเบิดแล้วบ่ อืมสมอย ไปนะแม่ คืออะไร เออบ่คือมาเกี่ยวข้าวนี่ <laughs> ถามเขาเจ้าอยู่พลังเขาเจ้ากินข้าวเช้าหรือบ่
มาไปกินข้าวเช้าไปกินข้าวเด้อ
มาทอดอ้วน เขาสิว่าหญ้าขี้ข้านนี่
โอ้ย กินแล้ว
โอ้
เจ้าอยากเจ้าเจ้าย่านบ่อิ่มเจ้าก็มากินสิ
สบายดีพี่น้อง ไปปั้นข่าวกันพี่น้อง
โทโทโท
เงื่อนห้าน่ะมันบ่มีข่าว
ลงเลย
ไปดิพี่น้อง ซื้อเกี่ยวบ่ได้เกี่ยวสิมาลองเกี่ยว
กันนะ
ถ้าแต่ซื้อนะยังบ่ได้ลองเฮ้ยเอ้ย
เปลี่ยนกันบ่กับของเฮา
ข้าวได้อ้วนเอ้ย
เปลี่ยนกันบ่
ข้าวป่นบ่หยัง เฮ้ยจอย มันเป็นตากล้องอะไรอีหมอ
โอ้เอ๊ะลงสีนะสีน้ำหาลงก่อน
เอา มือตัวถอดเลยเฮ้ยจังหน่อยมันสัมผัสบ่ได้ฮะ
จ้ะ
ถอดถุงมือแน่
พี่น้ามาเก็บขาน้ำกันพี่น้องเด้อ เนี่ยจะแสแดกจ้า
มาเป็นแม่ครัวก็เลยลงมาแจมเบิ่งจักหน่อย
ลองเกดูเกียร์เป็นบ่
ลาบเอาเนาะ
ข้าละมันคนลายเนาะเกี่ยวมวน
ลาบต้ม
ลาบหยัง
ลาบไก่
แล้วลาบซีเนาะ
ที่บยางเนี่ย เออไก่เลี้ยงให้
คือเพื่อสิตกว่ะ
ไล่เอาสองคนตัวโต
ห้อยลากเข้ากับสิบตัวพอดีฮะ
อืม
อืม
แม่นจะจ่อยอยู่บ่นี่นะ
อันน้องมันมักไทย ป้าเส้นเส้นน้องเอียงนะ
อย่างมาล้างบ่ลุงเอ้ย
บ่
อาสบายดีเด้อพี่น้อง
พี่อ้ายโตเด้
ไปดีป่ะลุง
สามสี่หลองเลย
บอกว่าโหล
ตัวเขียวๆนี่เกี่ยวอยู่บ่
เกี่ยวเลยแหละลุงปลาไว้มันยากปล่อยงูไปควาย
แม่นครบเจ้าเนาะ
แต่แม่คอยไว้
ถามป้าถูถามจี้ก็รู้
แน่บ่สิเกียร์หายเอาบ่ <laughs> น่ะพี่น้าเพิ่นให้เกียรติเด้อ <laughs> มันเหลืองเพิ่นว่า
บ่เป็นแต่ของหน้า
อืม อุ้ยมันมันได้
บ่ทันได้ฮอดไห้มัน ไห้หญ้านั่น
มันก็มีให้หญ้าบ่ลุง
ว้ายไห้หญ้าจะฆ่าลุ่มลุก
หญ้าลายวะ
ผมจะว่าเจ้าว่านหญ้าบ่เดี๋ยวนี้
การมือจ้างก็บ่ต้องลงให้หญ้า กับเจ้าของจะลงให้หญ้า
ว่า บ่ล้มเห็นได้หมดเข่าซั่น
อืม
แต่ไปเกี่ยวจังได
หมดแล้วบ่คนงานนะลุง
ยังมาอยู่ทั้งน้ำบ่อบ่ทันฮอดโอ้โห
ยังมีทั้งตะบ่นะบ่
ผู้ทั้งนั้นก็ยังยางล่างๆมาผู้
เอาแล้วก็แม่นบ่ยางมันน่ะ
เฮ้ยเฮ็ดจัง
ป้าคนงานเจ้าลายเนาะ
ทำแหล่นะ อยู่ใกล้ๆนี่
ใกล้กว่าหมู่
คนบ่ย่านเพิ่นว่า ย่านแต่บ่มีคน เดี๋ยวมันนอนอันมันคึมไข่แน่นอนจะบ่ได้เข้า
พูดเนาะคนละหายพู อืม
ง่ายบ่เนี่ยเฮ้ย
คนละหายพี่น้อง
เออ หน้าบ่ได้ดึกหลายดอก
อืมถอยเข้ามาเนาะ อืมเป็นเออหมาตัวมันน่าจะสิก้อยนะ ห้องข่าวนั่นนะ อากาศดีๆพี่น้องมันบ่ได้มาได้นะมันแต่ครึ้มตลอด
น่าจะได้
ฮะ
มาสิได้ห่อนเลยค่ะเว้ย
แม้นมันแดดบ่แห้งเด้อ
อย่างเมื่อเอาเอาเสือคือโคตรเดียวนี่
แล้วผู้สาวมาแต่ไสเสียดอ
อืม
เออ
อืมนะ
คันเล่ามาถามก็บ่ฮู้จื้อเสียงคำเจ้าทำได้ให้
อืมไปซื้อเสียงบ่
เออไปไส หน้าไผ
โอ้ยแดดมุกเข่าเนาะอันนี้
แดดน่ะใสอือครึ้มพ้นว่าแดด
บรรยากาศมุกเข่าค่ะว่า
ลา เมื่อยแม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกสาวเมื่อยหน้าขาวเนาะ
ลูกสามใด
ลูกสาวบ่อ้าว่าผิดพี่น้องลูกสาวพี่น้องหน้าขาวเปิ้นเวินพี่น้อง
ขากับขาวคือกันไหน
ลา ว่าหน้าเจ้าใช้ครีมหยังคือหน้าขาวแท้
นาข่อยบ้า
แม่น
ข่อยท่าพร
อืม แต่ถ้าเพิ่นทับใส่กันบ่ อืมพ่อน่ะหน้านุ่มหน้าเนียน
นานุ่มนาเนียน
เออครับอืม ลงคลิปกัน
น้องเวิร์ก
สบายดีป้าลุง
น้องเยี่ยมยัง ติดธุระยังเอาบ่ มานำหลัง
เออเออ นั่นแหละ เอามาเปลี่ยนกัน เจ้าบ่ได้ซื้อยากินบ่
คนยังหลังว่า
เอาหาเจ็บท้อง
พี่น้องเอานี่ก็สิอำลาพระจากเลยพี่น้องพบเพาะกันคลิปหน้าเด้อสบายดี